สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับเนี่ยวันนี้จะมารีวิวกางเกงนะครับเป็นเดฟผ้ายืดนะครับทุกคนเป็นยีนผ้ายืดนะครับทรงเดฟสกินนี่นะครับทุกคนเนี่ยก็จะฟิตงี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยทุกคนสวยนะผ้าดีทีเดียวครับมันเป็นยีนสีดำนะครับเดฟสกินนี่ใช่ไหมมันเป็นรุ่นนะครับ M777 นะของที่ร้านเขาบอกไว้นะฮะใช้ได้นะครับผมเอา L34 มานะครับผมเนี่ยตอนนี้สูง170นะน้ำหนักประมาณ75นะครับน้ำหนักประมาณ75เอา L34 มาใส่นี่แบบพอดีเลยเมื่อก่อนผมใส่มีตัวเก่าอ่ะผมใส่36นะแล้วทุกวันนี้มันหลวมมากแล้วนะครับก็เลยซื้อใหม่มาเอา34ใส่นะครับพอดีเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ผ้ายืดดีนะครับทุกคนมันเป็นยีนผ้ายืดนะครับใช้ได้นะครับทรงสวยดีทีเดียวเลยความยาวก็พอดีเป๊ะเลยนะครับเนี่ยยาวนะครับประมาณ38นิ้วนะครับความยาวนะครับแล้วก็รอบขาด้านล่างนี้นะครับประมาณ12นิ้วนะครับแล้วก็ส่วนรอบขาด้านตรงนี้ประมาณ18นะครับรอบขาด้านบนประมาณ18นิ้วนะครับด้านล่างประมาณ12นิ้วนะครับผมสวยด้วยเห็นไหมใส่สบายดีนะครับยืดผ้ายืดดีนะครับใส่แล้วไม่อึดอัดไม่รัดอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมบางคนห่วงว่าไม่เคยใส่เดฟสกินนี่แล้วรู้สึกว่ามองแล้วเหมือนกับอึดอัดไงนะครับแต่มันไม่ได้อึดอัดอะไรมากนะครับผมเนี่ยสวยพอดีเลยนะครับผ้าดีตัดเย็บดีนะครับกระเป๋าเป็นโค้งแบบนี้นะครับแล้วตัวนี้เป็นแบบกระดุมนะครับตรงเป้าสำหรับผู้ชายนะครับมันจะเป็นยีนแบบเป็นกระดุมแบบนี้นะครับกระดุมก็สวยกระเป๋าสองข้างนะครับมีกระเป๋าเล็กตรงนี้ให้นะครับผมด้านหลังก็เป็นกระเป๋าสองข้างแบบนี้นะครับลายกระเป๋าก็สวยเท่ดีทีเดียวเลยนะครับนี่ลายข้างหลังเห็นไหมตรงป้ายตรงนี้ก็มีนี่สายเข็มขัดเอาไว้อยู่นะครับโอเคใช้ได้นะครับสรุปใช้ได้ตัวหนึ่ง200กว่าบาทเดี๋ยวผมเห็นมันถูกดีนะครับแล้วก็เห็นรีวิวใต้สินค้าเนี่ยโอ้คนก็ชมกันเยอะเลยว่าแบบใส่ดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับจัดส่งเร็วมากนะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็รีวิวให้ดูสั้นๆประมาณนี้นะครับผมผ้าดีตัดเย็บดีนะครับจัดส่งเร็วนะครับใช้ได้นะครับซักรอบแรกก็อาจจะแยกเอาไว้หน่อยดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าอาจจะมีสีตกบ้างนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะก็ระวังระวังกันนิดนึงนะครับครั้งแรกก็แยกซักเอาไว้ดีกว่านะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคครับสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมยีนสกินนี่นะครับรุ่น M777 นะครับยีนผ้ายืดนะครับทรงเดฟสกินนี่นะครับผมใส่แล้วผ้ายืดดีไม่อึดอัดนะครับนี่ผมเอา L34 มานะครับผมประมาณนี้นะครับนี่ผ้ายืดดีนะทุกคนใช้ได้นะครับ ผ้ายืดดีใส่แล้วสบายดีนะครับแล้วก็ใครที่ชอบทรงเดฟแบบนี้ก็จัดไปได้เลยทุกคนใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ